สวัสดีค่ะ วันนี้ Skip_Cutscene จะมาแนะนำวิธีเพิ่มการรับประกันฟรีๆอีก 1 ปีสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อสินค้าของ ZOTAC ค่ะ ตอนนี้เราก็ทราบเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปชมค่ะว่า เราจะสามารถลงทะเบียนได้ยังไงกันบ้างค่ะ ก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ zotac.com เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่ข้างล่างนะคะ ท้ายสุดของเว็บไซต์เลยค่ะ มาที่ในหมวดของ Support ค่ะ แล้วเราก็เลือกหัวข้อ Product Registration ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ Product Registration ให้เรากรอกข้อมูลทั้งหมดนี้ให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้ววิธีที่เราจะหาข้อมูลนะคะ Product Information หรือข้อมูลของสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ย คือเราสามารถดูได้ที่ตัวสินค้าที่เราซื้อมาเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้ในรูปเลยค่ะว่าเราจะหา Product Information นะคะ หรือข้อมูลสินค้าของสินค้าที่เราซื้อมาค่ะ ในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีข้อมูลสินค้าของเขาอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งตรงนั้นนะคะมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ค่ะ เราก็กรอกข้อมูลนะคะ ข้อมูลสินค้า Model Number หรือว่า SKU ค่ะ ซึ่งในนี้นะเขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนไหม เดี๋ยวเรามาซูมดูกันเลยดีกว่า รูปมันไม่ค่อยชัดเนอะในรูปนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าวิธีการดูนะคะ ป้ายบาร์โค้ดของสินค้า ZOTAC เนี่ยว่า Model Number SKU เนี่ยให้ดูที่ตรงไหน Serial Number นะคะ ในแต่ละบาร์โค้ดในแต่ละแบบเนี่ยให้ดูที่ตรงไหนค่ะ และสำหรับอันที่เขาเขียนไว้ว่า S/N นั่นหมายความว่านั่นแหละคือ serial number ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่มั่นใจว่าอันไหนคือ product number model number หรือว่า serial number นะคะ สามารถขอความช่วยเหลือนะคะที่ร้านค้าที่เพื่อนๆซื้อสินค้ามาได้ค่ะ และอันถัดมานะคะ เราก็กดเลือกไฟล์ค่ะ choose file ซึ่งก็คือใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จที่เราซื้อสินค้ามา ที่มีชื่อรุ่นและวันที่ซื้อที่เห็นชัดเจน เมื่อเราเลือกรูปใบเสร็จของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดอัปโหลดค่ะ โดยไฟล์รูปที่เราจะอัปโหลดนะคะ ต้องมีขนาดไม่เกิน 5 เมกค่ะ และเมื่อเรากรอกข้อมูลครบเรียบร้อย อัปโหลดรูปใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติ๊กถูกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด Send ค่ะ เป็นอันจบกระบวนการค่ะ เพิ่ม warranty ฟรีๆนะคะ จาก ZOTAC อีก 1 ปีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็แค่รออีเมลตอบรับกลับจากทาง ZOTAC ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆซื้อสินค้าจากทาง ZOTAC เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ใบเสร็จที่เห็นวันที่และรุ่นสินค้าที่ชัดเจน และเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ภายใน 28 วันค่ะ เดี๋ยวนุชจะแปะลิงก์ลงทะเบียนรับประกันเพิ่มอีก 1 ปีจากทาง ZOTAC ค่ะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ Skip_Cutscene ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ